ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้พามาดูขุนพลตัวใหม่ที่นำเข้ามาใหม่ครับ เจ้าสา เป็นสาย 9 ล้านบวกสาเบิร์ดนะครับ ตัวนี้เพิ่งนำเข้ามาใหม่ครับ เราก็นำออกมาตากแดดเพิ่งเริ่มจะหอบแล้วครับ ใกล้พิษอากาศครับ มาดูขุนพลอีกตัวหนึ่ง ไก่หนุ่มประมาณ 6 เดือน 5 เดือน 6 เดือน นี่อีกตัวหนึ่งครับ ไก่หนุ่ม ประมาณ 6 เดือน เกือบ 7 เดือนแล้วตอนนี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ พามาดูขุนพลออกตากแดดตอนเช้า แถวนี้ก็ทำเนื้อทำตัวครับ นี่ก็ไก่หนุ่มนะครับ อีกตัวหนึ่ง เพิ่งจับออกมาจากเล้าครับ ตัวนี้เป็นปลาก๋อย ติดตามดูผลงานได้นะครับตัวนี้ครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ไก่หนุ่มครับ นี่ไก่หนุ่มนะครับ ประมาณ 7-8 เดือนนะครับตัวนี้ นี่เป็นก๋อยอีกตัวหนึ่ง แม่ไก่สาวก็มีเยอะนะครับ หลายตัว ประมาณ 10 กว่าตัว เดี๋ยวยังไม่นำเข้าผสมนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับเช้านี้มีอะไรมาครับ ก็พาแค่มาดูไก่หนุ่ม จับมานะครับ สามสี่ตัว